ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายทายทักกันด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าไว้ใจใครง่ายๆ อย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องดูดวงกันวันนี้นะ เราจะมาทำนายทายทักกันด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเพลินๆเช่นเคยแบบเสี่ยงทาย random เช่นเคยนะครับการเสี่ยงทาย random ไพ่นี่ผมก็จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เพียงหนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับ เราจะมาเสี่ยงทายกันเพลินๆในหัวข้อความรักความสัมพันธ์สบายๆไม่มีพิษมีภัยนะ ไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า เขาตั้งใจมารักคุณจริงๆ เออ เขาตั้งใจมารักคุณจริงๆ เขาคือใครยังไงกันนะ เดี๋ยวมาดูกันสิครับการทำนายทายทักนี่ผมอ้างอิงตามแนวทางตำราสากลนิยมนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ มาเสี่ยงทายไปด้วยกัน การเสี่ยงทายนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ นี่คือความสนุกของการเสี่ยงทายนะครับ เออ มาลุ้นกัน เขาตั้งใจมารักคุณจริงๆโหแปดถ้วย Eight of Cups มีใครกำลังหันหลังให้กับอดีต คุณหรือเขา หรือทั้งสองฝ่าย เออ มีปัจจัยบางอย่างในอดีตที่ทำให้บางท่านบางคนไม่พึงประสงค์ไม่พึงพอใจแล้วหันหลังเดินออกมาแล้ว หรือกำลัง move on จากอดีต ซึ่งถ้าทำได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ผ่านไปเป็นบทเรียนนะครับ สิ่งที่เกิดไปแล้วเราเรียกหวนคืนเรียกกลับมาไม่ได้ แต่เราสามารถจำไว้เป็นบทเรียนได้ สิ่งสำคัญคือการหันหลังให้อดีตแล้วเดินหน้าต่อไป ยึดถืออยู่กับปัจจุบันแล้วจะสุขสบายตามที่ควรจะเป็นนะครับ ประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับ อืมใคร move on เนี่ย คุณหรือเขาหรือสองฝั่งเลย อืม ขอให้ไพ่ใบต่อไปช่วยขยายหน่อยนะครับ โอ้โหหกไม้เท้า Six of Wands ยินดีด้วยนะ ชัดๆเลยไพ่แห่งชัยชนะ Victory ออกมาแล้ว เมื่อกี้ชัดแจ๋วชัดเจนแจ่มแจ้งเลยว่าเป็นการ move on จากอดีตนะ ถ้า move on ได้เกิดชัยชนะเกิดความสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณ move on จากเรื่องเก่าๆได้คุณจะมีชัยชนะคุณจะประสบความสำเร็จความสำเร็จใดๆได้บ้างไพ่ใบนี้ครอบคลุมหลายอย่างตั้งแต่เรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์รวมไปถึงเรื่องจิปาถะใดๆก็แล้วแต่ในชีวิตเอาเป็นว่าคุณคาดหวังคาดหมายมุ่งหมายสิ่งใดอยู่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นและการทำนายเสี่ยงทายในวันนี้หัวข้อวันนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์เขาตั้งใจมารักคุณนั่นทำนายได้ด้วยว่าคนคนนี้จะนำความโชคดีมาให้คุณพร้อมกับความรักที่ดีนะครับเออหรือกลับกันนะกลับกันแม้แต่คุณไปรักใครชอบใครคุณมีโอกาสสมหวังอ่ามาดูกันต่อนะครับ การเสี่ยงทายนี้อย่างที่กล่าวเสมอนะว่าเสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือ จะได้ลุ้นกันเออดูซิว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมสิ่งใดดีๆคำทำนายใดดีๆรับไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็โอ้โหเจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ชีวิตคุณจะค่อยๆก้าวหน้าค่อยๆเติบโตราวกับการปลูกต้นไม้หรือแม้แต่การปลูกต้นรักนี่ไม่ว่าจะเป็นความเจริญก้าวหน้าด้านใดก็แล้วแต่การเงินการงานชีวิตความสัมพันธ์ทำนายได้ว่าช่วงเวลานี้ชีวิตคุณมาถูกทางกำลังเจริญเติบโตด้วยดีถ้าบางคนไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณกำลังคาดหวังเรื่องการงานการเงิน ใบนี้ทำนายได้ว่าคุณมาถูกทางสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานใดกำลังดำเนินมาอย่างถูกทางค่อยๆเติบโตโดยลำดับนะครับประมาณนี้และมีคำทำนายเพิ่มเติมด้านการงานการเงินถ้าคุณที่คิดจะมีกิจการส่วนตัวเจ็ดเหรียญเป็นไพ่ตัวแทนของความพร้อมในระดับดีมากเท่าที่จะดีได้ณปัจจุบันเรียกว่าคนเราไม่สามารถมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความพร้อมระดับเจ็ดเหรียญนี่คุณสามารถสร้างกิจการของคุณเองได้สามารถลงทุนทำสิ่งใดๆก็ได้ตามความสามารถตามความเหมาะสมที่ไม่เกินกำลังใครคิดอยากมีกิจการส่วนตัวเริ่มต้นลงมือทำได้เลยนะครับส่วนคุณที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่นะความสัมพันธ์คุณจะดำเนินไปได้ด้วยดีคนโสดมีโอกาสเจอใครสักคนเข้ามาผูกสมัครรักใคร่นะให้ความเรียกว่าเจตนาดีมาคิดดีทำดีด้วยแบบนี้มีโอกาสสานสัมพันธ์มีโอกาสได้เพื่อนใหม่เป็นอย่างน้อยถ้าคุณยังไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นแฟนกันคบหากันจริงจังจะดูใจกันแบบเพื่อนกันไปก่อนก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกันไปก่อนก็ได้แต่ถ้าคุณอยากมีแฟนอยากมีคู่ครองคุณจะเจอคนน่าสนใจเข้ามาปลูกต้นรักกับคุณและคนที่กำลังปลูกต้นรักอยู่แล้วมีคนรักกำลังดูใจกันอยู่คุณมีโอกาสถึงขั้นคบหาถึงขั้นลงหลักปักฐานแต่งงานนะครับความรักของคุณกำลังเติบโตงอกงามดีและทำนายเพิ่มเติมนะสำหรับหัวข้อนี้จะมีใครบางคนเข้ามานำเสนอสิ่งดีๆความรักความสัมพันธ์ดีๆให้คุณเออและถ้าเป็นการเงินเจ็ดเหรียญนี่ก็งอกงามดีด้วยนะครับไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างมากเออประมาณนี้ก้าวหน้าแน่นอนมาดูกันต่อนะครับอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบไม่กดข้ามนะครับเพราะการเสี่ยงทายสดๆแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับถ้ากดข้ามอาจจะพลาดของดีๆได้นะ นี่หกดาบมาแล้วการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลการล่องเรือหารักเอ้ยอะไรแบบนี้เลยทีเดียวเชียวหกดาบนะครับคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีจากคนทางไกลคนแดนไกลหรืออย่างน้อยถ้าไม่ไกลกันมากก็ต้องมีระยะห่างความแตกต่างบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะระยะทางอายุหรือว่าสถานะทางสังคมอะไรก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าคนนี้ตั้งใจมาหาคุณตั้งใจมารักคุณจริงๆตามหัวข้อและเขาจะนำโชคดีมาให้ด้วยนะครับและอีกความหมายหนึ่งถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์นะใบนี้คือข่าวดีทางไกลคนไกลจะนำโชคมาให้แม้แต่นะแม้แต่ตัวคุณเองต้องการเดินทางไกลคุณจะโชคดีจากการเดินทางไกลเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับ ดีงามจริงๆวันนี้แล้วก็อืม โอ้โห The High Priestess ราชินีพระจันทร์หรือนักบวชหญิงนะครับตามตำราสากลว่าไว้ใบนี้ปรากฏออกมาเป็นไพ่ที่มีความโชคดีด้านความรักนะแม้บางตำราเขาจะทายว่าเป็นไพ่ของความรักลับๆซ่อนๆเมียน้อยอะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่มองอย่างนั้นจริงๆใบนี้ดูโดยบริบทแล้วคนที่มีความสัมพันธ์แบบเปิดเผยคุณจะมีความโชคดีมีเสน่ห์เป็นที่ถูกตาถูกใจของผู้คนเป็นที่ต้องตาต้องใจมีคนเรียกว่าผูกสมัครรักใคร่อยากเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้มากกว่านะครับมันแล้วแต่บริบทนะถ้าคุณไปแอบชอบเขาหรือไปแอบชอบคนมีเจ้าของนั่นก็อีกกรณีหนึ่งแต่ถ้าคุณโสดจริงๆไม่มีใครเลยผมทายว่าไพ่นี้เป็นไพ่มหาเสน่ห์อืมเราต้องดูบริบทของชีวิตจริงด้วยไพ่หนึ่งใบมีความหมายกว้างมากแล้วก็ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้การเสี่ยงทายจึงต้องมาลุ้นกันว่าไพ่แต่ละใบจะบอกอะไรและใบต่อๆไปจะขยายความว่าอย่างไรที่แน่ๆผมเชื่อมั่นว่าใบนี้บอกว่าคุณกำลังเป็นคนเจ้าเสน่ห์ณเวลานี้เออนะโอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็อืม ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมบอกมาเลยนะครับ ใบถัดไปขอขยายหน่อยสิเขาจะตั้งใจมารักคุณนะเขาตั้งใจมารักคุณจริงๆเขาคือใคร เขาคือใครหนึ่งดาบตรงหัวข้อเป๊ะเขาตั้งใจมารักคุณจริงๆความตั้งใจเกินร้อยกับไพ่หนึ่งดาบเราทราบดีปกติไพ่ดาบบางใบนะหลายๆใบจะเป็นไพ่อุปสรรคแต่ยกเว้นหนึ่งดาบไว้หนึ่งดาบคือความมุ่งมั่นตั้งใจการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งหลายถ้ามีหนึ่งดาบปรากฏในหัวข้อใดก็แล้วแต่ทำนายได้เลยว่าหัวข้อที่กำลังดูอยู่นั้นจะประสบความสำเร็จมีความตั้งใจมุ่งมั่นดีซึ่งวันนี้หัวข้อคือเขาตั้งใจมารักคุณจริงๆมีหนึ่งดาบปรากฏออกมาสอดคล้องกับหัวข้อเป็นอย่างมากเป๊ะๆเลยมีโอกาสที่คำทำนาย random วันนี้จะมีความแม่นยำสูงนะครับรับไว้ก่อนเลยนะครับโอเคมาดูกันต่อนะ เขาตั้งใจมารักคุณจริงๆแล้วเขาจะมายังไงไปยังไงเออเขาเป็นใคร โอ้โห The Magician รู้ละ The Magician เขาเป็นใคร เขาคือคนที่คุณตั้งจิตอธิษฐานถึง เป็นคนที่คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ เป็นคนที่คุณอยากได้ เป็นคนในสเปคของคุณ ไม่ว่าจะรู้จักกันแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่คนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างคาดไม่ถึง ทันอกทันใจ ใครเคยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ เคยไปมูไว้ หรือแม้แต่รักใครชอบใครเคยไปดูดวงไว้ว่าเขาใช่คู่ของคุณหรือเปล่า มีโอกาสใช่นะครับ อันนี้เราไม่ได้เอาใจกันเกินกว่าเหตุนะผมทำนายไปตามหน้าไพ่จริงๆ ความ Magician เนี่ยไพ่หมอดูไพ่นักมายากลเนี่ยดูเขาชี้มือขึ้นข้างบน เขากำลังร่ายคาถาว่าร่ายเวทมนต์ตามความเชื่อตามตำรา ประมาณนี้ใครเป็นสายมูห้ามพลาดใบนี้เลยใบนี้ออกมา คุณมูให้ปังมูให้รุ่งมูให้รวย ถ้าคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสสมหวังด้านความรัก ถ้าไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านการงานการเงิน เลือกเอาสักอย่างว่าจะสำเร็จด้านไหน หรือถ้าใครโชคดีมากๆ มีโอกาสสำเร็จรอบด้านเลยก็เป็นไปได้แล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ ที่แน่ๆเป็นนิมิตหมายอันดีเมื่อใบนี้ออกมาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานสิ่งใดไว้มีโอกาสสำเร็จ เออเขาคือคนที่คุณอธิษฐานถึงนั่นเองอ่า และเขาจะไปไงมาไง จะเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้หรือไม่ เออหรือเจอกันแล้วเหอะบางคนน่ะนะ โอ้ หกถ้วย น่ารักเลยใบนี้ Six of Cups คนกันเอง คนคุ้นเคย บางตำราว่าเป็นเพื่อนเก่า บางตำราก็ว่าเป็นแฟนเก่า เราตีความในภาพรวมไปเลยแล้วกันว่าเป็นคนคุ้นเคย คนกันเองที่รู้จักกันอยู่แล้ว และยังมีน้ำใสใจจริงที่ดีต่อกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่มีข้อขัดแย้งใดๆ เรียกว่ามีไมตรีจิตต่อกัน ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเก่าระดับไหนระดับย้อนวัยไปในวัยเด็กเลยหรือไม่ หรือจะเป็นสมัยวัยรุ่นอะไรก็แล้วแต่อายุไม่สำคัญสำคัญที่คุณกับเขารู้จักกันแล้ว หรือแม้แต่ตามความเชื่อนะ ถ้ายังไม่รู้จักกัน ถ้ายังไม่เคยเจอกันใบนี้หกถ้วยตามความเชื่อคือ คนสนิทในอดีตชาติ ย้ำว่าตามความเชื่อนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะ ตามความเชื่อมีโอกาสที่จะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้ตามคุณมาแต่หมายความว่ามีดวงสมพงษ์กันประมาณนี้ คนเรามีบุญสัมพันธ์กันแน่นอนจึงมาเจอกันได้ในทางที่ดีนะ ถ้าเจอกันในทางที่ดีนับว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันจะมาเกื้อหนุนมารักกันมาเสริมสร้างให้เจริญเติบโตไปด้วยกันอะไรแบบนี้เป็นไปได้อย่างมากลองสังเกตดูนะครับ ช่วงเวลานี้คนคุ้นเคยของคุณมีใครมาทำดีกับคุณเกินเบอร์หรือเปล่า เออทำดีจนออกนอกหน้าแบบนี้ หรือมีกิริยาประหม่าเขินอายกับคุณอะไรแบบนี้ มาทำดีเป็นพิเศษ โอ้โหเก้าเหรียญ Nine of Pentacles ความสุขสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพย์ทางโลกทรัพย์ทางธรรมการเงินการทองการงานอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญตีความได้ในเบื้องต้นนะครับและลำดับถัดไปในความสัมพันธ์ความเก้าเหรียญในความสัมพันธ์คือ คุณมีคนแวดล้อมที่ดีเป็นส่วนใหญ่ คนแวดล้อมที่ดีเป็นส่วนใหญ่หมายความว่าคนส่วนใหญ่รักคุณ แน่นอนว่าสัจธรรมของโลกคือไม่มีใครรักเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกลียดเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีทั้งคนรักและคนเกลียดปนกันไป แต่คนส่วนใหญ่รักคุณชอบคุณชื่นชมคุณ คุณเป็นคนที่ดูดีมีอัธยาศัยดีและมีความเพียบพร้อมในตัวเองค่อนข้างสูง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขหลายท่านโสดโสดสนิทโสดจริงโสดอย่างมีความสุขออร่าความสุขของคนไปเตะตาต้องใจคนรอบข้าง หรือไปเตะตาเขาคนนั้นทำให้เขาอยากมารักคุณด้วยความตั้งใจนี่ ไม่ธรรมดาเออดูกันต่อสิครับ พลังงานวันนี้แสนดี อย่ากดข้ามนะการเสี่ยงทายสดๆแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ดูให้ตลอดจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับ ว้าวเก้าถ้วยอุดมสมบูรณ์อีกแล้วไม่ธรรมดา เก้าเหรียญเก้าถ้วย คุณเป็นคนที่มีความสุขคนหนึ่งเลยนะคุณอาจจะไม่รู้ตัวเองเพราะเราเคยชินกับตัวเองบางคนคิดว่าโอ้ฉันยังขาดอะไรอีกเยอะคุณอย่าไปมองสิ่งที่ขาดให้คุณมองสิ่งที่มีแล้วคุณจะค้นพบว่าเฮ้ยฉันก็มีดีหลากหลายมีดีหลายอย่างฉันมาได้ถึงวันนี้ฉันมีความสุขอะไรแบบนี้ทบทวนตัวเองดีๆนะครับคุณไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลยเพียงแต่บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอาจจะเหงาใจไปบ้างในบางเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนโสดที่อาจจะเอออยากมีแฟนอยากมีคู่หรือแม้แต่อยากทำโน่นทำนี่อยากเดินทางท่องเที่ยวคุณอยากทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้ทำนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับความโชคดีมาแล้วนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ความรักดีๆกำลังเข้ามาพร้อมความโชคดี อ่ามาลุ้นกันนะครับเสี่ยงทายไปด้วยกัน การเสี่ยงทายนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่หรือไม่เกิดขึ้นก็คืออยู่ที่บริบทชีวิตของแต่ละท่านนะครับที่แน่ๆเรามารับพลังงานดีๆจากหน้าไพ่ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ Temperance บริหารจัดการชีวิตคือ keyword วันนี้การบริหารจัดการชีวิตให้สมดุล balance สมดุลให้ดีนะครับจะดีมากหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งจากใบนี้คือคุณจะเจอคนที่คล้ายๆกับคุณนิสัยใจคอคล้ายๆกันศีลเสมอกันเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเกิดความ balance สมดุลดีจังเลยแบบว่าแทบไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตไม่ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครคุณเป็นตัวของตัวเองได้เลยเขาชอบสิ่งที่คุณเป็นคุณก็ชอบสิ่งที่เขาเป็นอะไรแบบนี้เข้ามาทำให้ชีวิตเกื้อหนุนซึ่งกันและกันก็ได้นะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเขาตั้งใจมารักคุณ จะได้ลงเอยกันไหมเนี่ยเอ๊ะแอบดูสักหน่อยดีกว่า ความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป โอ้โหราชาไม้เท้ายินดีด้วยคุณเจอของเด็ดของดี rare item แล้วนะครับคนคนนี้ไม่ใช่คนที่จะเรียกว่ามาจีบใครมาข้องเกี่ยวกับใครง่ายๆเขาไม่ได้ข้องเกี่ยวไม่ได้รักใครง่ายๆคนคนนี้ค่อนข้างมีความสุขด้วยตัวเองโดยไม่ต้องฝากชีวิตไว้กับใครไม่รักใครง่ายๆแต่เขารักคุณไม่ธรรมดานอกจากนี้ตามความเชื่อของใบนี้คนคนนี้ยังมีความสามารถรอบด้านด้วยนะครับเออเลยเรามาดูสิจะยังไงต่อไปชักน่าสนใจเออขอไพ่ขยายตัวเขาหน่อยสิครับ จะสานรักสานสัมพันธ์กันเร็วๆนี้ไหม โอ้โหเหมาะสมกันยิ่งนัก The Empress โอ้เมื่อกี้ราชาไม้เท้าเจอ Empress ก็เด็ดไปเลยสิครับโอ้โห ไม่ธรรมดาแม้จะไม่ใช่ไพ่คู่กันโดยตรงแต่ก็ยังทำนายดีว่าเขามองคุณดีมากหรือคุณมองเขาดีมากเช่นกันต่างฝ่ายต่างมองซึ่งกันและกันว่าดีมากๆยกย่องซึ่งกันและกันและถ้ามองจากฝั่งเขาเขาเทิดทูนคุณมากยกย่องคุณในระดับสูงเลยเรียกว่าในสายตาเขาเขามองว่าคุณดีที่สุดตั้งแต่เขาจะเคยเจอมาเกิดมาเขาไม่เคยเจอใครดีเท่าคุณอันนี้ไม่ได้อวยกันเราทำนายตามตรงตามความเป็น Empress นะครับนะถ้าคุณผู้หญิงหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้คุณมีโอกาสได้ยกระดับฐานะมีโอกาสเข้าสังคมชั้นสูงได้รับเกียรติได้รับการเชิดชูอย่างมากและถ้าคุณผู้ชายเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้เจอใบนี้คุณมีดวงนารีอุปถัมภ์คบหาสุภาพสตรีแล้วโชคดีอ้าวมีโอกาสนะมีโอกาสคบหากันสูงมากความรักจะพัฒนาได้ไหมเออจะพัฒนาเร็วไหมทันใจไหม ขอไพ่บอกสักหน่อยสิครับ ทันใจเฮ้ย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  Emperor เฮ้ยเฮ้ย Emperor Empress ไพ่คู่เพิ่งทักไปเมื่อกี้ว่าไพ่คู่ยังไม่ออกแล้วไพ่คู่ก็ออกมาโอ้โหอัศจรรย์เห็นเห็นกันเลยนะ ไพ่รู้ใจเรามาก Emperor Empress ออกมาคู่กันแล้วคู่กันแล้วไม่แคล้วกันที่ผมตั้งคำถามเมื่อกี้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปมีโอกาสลงเอยหรือไม่ฟันธงให้เลยว่าโอกาสลงเอยกันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อใจไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับนะนะแต่ว่าตามดวงชะตาตามความเชื่อตามความหมายของไพ่ตามตำราสากล ทุกทุกมิติทุกๆอย่างความเป็น Emperor กับ Empress คู่กันชัดๆนะตำราว่าไว้สองใบนี้ปรากฏคู่กันแปลว่าคุณกับเขามีความลงเอยกันมีโอกาสลงเอยกันสูงมากเหมาะสมกันกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเอารับไว้ก่อนเลยนะครับส่วนจะลงเอยกันช้าเร็วตอนไหนค่อยว่ากันแล้วแต่บริบทชีวิตแต่ละท่านดังกล่าวนะครับเดี๋ยวมาขอใบสรุปส่งท้ายสวยๆสักหนึ่งใบสิครับมาดูกันซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ ขอสวยๆเลยนะครับอธิษฐานไปด้วยกันนะครับ โอ้โหสวยจริง สุดยอด สิบเหรียญ ส่งท้ายด้วยสิบเหรียญสิบเหรียญเป็นไพ่การเงินที่ดีมากไพ่อภิมหาเศรษฐีอุดมสมบูรณ์อิ่มเอมการงานการเงินความเจริญรุ่งเรืองและถ้าตีความความสัมพันธ์สิบเหรียญคือไพ่ครอบครัวที่ดีมากความสุขความเจริญความสมหวังในความรักนะครับมีโอกาสลงเอยมีโอกาสครองคู่เมื่อกี้มีไพ่คู่ออกมา Emperor Empress ปิดท้ายด้วยสิบเหรียญนั่นแปลว่าคุณกับเขามีโอกาสครองคู่กันสูงมากเขาตั้งใจรักคุณจริงๆถ้าคุณไม่ติดขัดอะไรถ้าเขาไม่ติดขัดอะไรมีโอกาสได้พูดจาเปิดใจกันมีโอกาสตกลงคบหากันสูงมากแต่ก็อย่างที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับว่าการเสี่ยงทายนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่อยู่ที่บริบทชีวิตจริงของคุณด้วยน้อมรับพลังงานดีๆเอาไว้ประยุกต์ใช้ในชีวิตนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ